ชาวเน็ตแห่ชื่นชมสาวปอยตรีชฎาค่ะ หลังเจ้าตัวอาสาไปเป็นหน่วยเฝ้าระวังการนับคะแนนการเลือกตั้งค่ะ พร้อมกับไฝว้เอาบัตรดีคืนมาจากเจ้าหน้าที่กกต.ค่ะ เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเลือกตั้ง 2566 ซึ่งต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 มีประชาชนเดินทางมาเลือกตั้งกันอย่างคับคั่งทุกพื้นที่ค่ะ และได้ปิดหีบไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เวลา 17 นาฬิกาและตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการนับคะแนนของแต่ละพื้นที่ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ค่ะผลคะแนนยังออกมาแบบไม่เป็นทางการ แต่ว่าทางพรรคก้าวไกลคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ต้องติดตามผลคะแนนกันต่อไป และเมื่อวานค่ะ เหตุการณ์ในช่วงการนับคะแนนของแต่ละพื้นที่ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆค่ะ เพราะว่ามีประชาชนมากมายไปเฝ้าระวังการนับคะแนนตามหน่วยต่างๆ รวมถึงดาราสาวปอยตรีชฎาค่ะ ที่ควงสามีที่ขออาสาไปเป็นหน่วยเฝ้าระวังร่วมดูการนับคะแนนการเลือกตั้งจากเจ้าหน้าที่กกต.นั่นเองค่ะ ซึ่งสาวปอยได้มีการโพสต์ภาพค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่าเพราะรักคือความไว้ใจและอีกหนึ่งแคปชั่นค่ะ บอกว่าหน่วยเฝ้าระวังทำงาน ซึ่งก็มีหลายคนค่ะเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมาย และก็ต้องบอกเลยว่ามีบางช่วงบางตอนที่ถูกใจชาวเน็ตมากๆ เพราะว่าช่วงหนึ่งของการนับคะแนนหน่วยที่สาวปอยไปเฝ้าระวังนั่นเองค่ะ ซึ่งมีช่วงหนึ่งเจ้าหน้าที่ขานว่าบัตรใบนั้นเป็นบัตรเสียค่ะ ซึ่งสาวปอยเนี่ยก็เลยขอดูบัตรใบนั้นก่อน ก่อนที่จะบอกเขาว่าเป็นบัตรดี ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ จึงรีบบอกว่าเป็นบัตรดีนั่นเองค่ะ
บัตรดีเบอร์31
บัตรดีเบอร์31
บัตรดีเบอร์ ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องกานะคะ มันต้องเป็นเส้นตัด
ครับ
อันนี้เป็นบัตร
รับทราบครับ
เขาเขียนเครื่องหมายถูก
ครับผม
ต้องเซ็นชื่อกำกับไหมเอ่ย โอเคนะ
โอเคไหมคะ
ใส่เครื่องหมาย
โอเคครับบัตรดีเบอร์1
ถูกนะคะ
31
ไหน
ค่ะลองดูว่า
บัตรดีเบอร์2
ได้แหละได้แหละได้อันนี้ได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 ้ ได้ค่ะ
เบอร์2
บัตรดีเบอร์31
โอเค
ซึ่งต้องบอกเลยว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวค่ะ สาวปอยได้มีการโพสต์ผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็มีชาวเน็ตเนี่ยบันทึกวิดีโอนำไปเผยแพร่ในโซเชียลต่างๆ จนกลายเป็นไวรัลค่ะ จนชาวเน็ตหลายคนเนี่ยแห่ชื่นชมสาวปอยที่ช่วยกันแย้งเป็นหูเป็นตาให้ประชาชนนั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่สาวปอยเท่านั้นค่ะ ที่น่าชื่นชมยังมีประชาชนอีกมากมายค่ะ ที่อาสาไปเป็นหน่วยเฝ้าระวังตามพื้นที่ต่างๆ ค่ะ และช่วยกันแย้งนำบัตรดีคืนมาจากเจ้าหน้าที่จนได้สำเร็จนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าไงต้องรอติดตามมาต่อไปในเรื่องของผลคะแนนการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะและถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ